สวัสดีครับพี่เตอร์
สวัสดีครับพี่ช้างครับ
แล้วก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ
ครับผม
นะครับ วันนี้ก็มาพบกับ AppAccThai ผมช้างแล้วก็พีเตอร์
ครับผม
แน่นอนวันนี้มาเจอกันก็มี product ตัวใหม่
ครับ
รุ่นรุ่นล่าสุดเลย
อือหืออาจจะคุ้นเคยแต่ว่า
แต่ตัวนี้อัพ
ความคุ้นเคยที่ไม่คุ้นเคย
ใช่ครับ
ครับ
รูปทรงแน่นอนท่านที่เล่นลำโพงมาจะรู้ดีว่าหน้าตานี่คือ
Edifier
อาร์ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บี ที รุ่นเก่าแต่ตัวใหม่มี
ครับ
อาร์ หนึ่งพันเจ็ดร้อย
พันเจ็ดบี
บีทีเอส
ทีเอส
นี่ S ก็
นี่เลยครับพี่ช้าง Sub-Out ฮะ
ใช่ครับ
นี่เลยครับมาแล้วนะครับ
นี่ นะฮะ
แล้วก็ตัวนี้อัดแน่นด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่เลย
ใช่นะครับ
ผมขออนุญาตใส่เข้าไปเลยแล้วพี่ช้างว่ามีอะไรใหม่บ้างใน
ใช่ครับ
อาร์ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บี ทีเอส
อ่า
ตัวนี้นะฮะ
นะครับ
แน่นอนฮะฝั่งนี้เห็นไหมครับพี่ช้างมุมนี้
นี่
มาพร้อมด้วย Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์และที่ไม่ธรรมดานอกจากนั้นนะครับ
ห้าจุดศูนย์
เพราะว่าตัวนี้เป็นรองรับ Qualcomm ระดับ APTX ล่าสุดฮะ
อ่า
เอช ดี
ใช่ครับ
ก็คือ bitrate สูงกว่า aptX นะฮะเอช
อ่า
ดี เลย
ครับผม
นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็อัปเกรดมาทั้งฝั่งเวอร์ชันของ Bluetooth แล้วก็ชิปเซตของ Bluetooth ด้วย
อ่า
นะครับ ว่า เรื่องเสียงนี่คือพูดว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ตัวนี้มาด้วยกำลังขับขนาด หกสิบหก วัตต์นะฮะ
ครับผม
กำลังขับรวมก็คือตัวนี้เขาจะเป็นลำโพง สองจุดศูนย์ แบบ สอง ทางพี่ช้าง
ครับผม
แล้วก็มีข้อพิเศษคือตรงขั้วลำโพงเขาเนี้ย
ฮะ
เพราะว่าแอม Class D เป็นแบบ bi-amp ด้วย
เป็นแบบ ไบแอม
bi-amp คือช่วงเสียงกลางต่ำก็ชุดขยายชุดหนึ่งกลางสูงก็ชุดหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ใช้สายต่อเป็นแบบ bi-wire อีกต่างหาก
นี่แสดงว่าตัวนี้คือเป็นตัวที่ปรับสเปคที่ดีขึ้นกว่าตัวเก่า
โอ้โห ถูกต้องฮะ
อ่า นะฮะ
นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับ หกสิบหก วัตต์ ไอ เอส นะฮะ ก็คือตัว tweeter อยู่ที่ข้าง สิบห้า วัตต์ ตัว Woofer ข้างละ
ครับ
สิบแปด วัตต์
ครับผม
นะครับ คือมันมี สอง ข้างรวม
นะฮะ
กำลังขับรวม หกสิบหก วัตต์ฮะ Bluetooth เวอร์ชัน
ครับผม
ห้าจุดศูนย์ แล้วก็ตัวนี้ยังคงเดิมไว้อยู่คือ Input RCA ที่มีสอง สองขั้วนะ สอง สองช่อง
ครับผม
RCA หนึ่ง สอง นะฮะ แล้วก็เพิ่มเข้ามาคือมีนี่เลยฮะ
ฮะ
Sub Out
Sub Out
ท่านสามารถใช้ช่องนี้สัญญาณจากนี้เข้า Active Subwoofer ได้
และเร็วๆนี้ครับ Edifier จะมีลำโพง
Active Subwoofer ของเขาเองด้วย
ใช่ ราคาย่อมเยาด้วย
ครับผม
นะครับ ก็จะมาช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้
ครับผมตรงนี้ก็มาด้วยตรงนี้เลยเพิ่มขึ้นมา
นะครับ
ไอ้ตัวนี้คือมีอยู่แล้วนะวงจร
ครับ
ดี เอส พี คือ คือเกี่ยวกับ Sound Processing นะฮะ
ใช่
คือเปิดดังเท่าไหร่ก็เสียงไม่แตกฮะ
ดีเอสพี เนี่ยมีเอาไว้เพื่อที่จะทำให้สัญญาณเสียงออกมาเนี่ยเที่ยงตรงแล้วก็ลดอัตราความเพี้ยน
ใช่ครับ
ของเสียงแล้วก็พวกเสียงน้อยเสียงรบกวนอะไรอย่างเงี้ย
อ่าพูดง่ายคือรักษาคุณภาพเสียงนั่นแหละ
นะครับ
ไม่ว่าสัญญาณ
ใช่ครับ
Input จะเป็นแบบไหนก็ตาม
ฮะ
ไม่ว่าจะเป็น Input แบบ Bluetooth แบบเสียบสาย
อ่า
นะฮะ ตรงนี้จัดการให้ให้เสียงออกมาที่ดีที่สุดนะฮะ
ครับผม
แล้วก็มาด้วยตัวนี้ธีมตัวนี้เลยของเขาเลยฮะลำโพงคู่ตู้ไม้แท้ของพี่ช้างเลย
ฮะ อ่า นี่ฮะ
นะ
ครับผม
ก็คือเป็นผิวไวนิลลายไม้นะฮะ แล้วก็พร้อมด้วยรีโมทคอนโทรล
ฮะ ครับผม
นะฮะนี่ครบครันแล้วที่สำคัญนี่แหละ รับประกัน สอง ปีชอบมากเลยฮะ สุดๆจริงๆนะ
แบรนด์นี้นะครับ สัญลักษณ์อย่างหนึ่งที่คุณผู้ชมจะต้องสังเกตให้ดีคือ สินค้าของแท้ต้องรับประกัน สอง ปีจากศูนย์ และมีเครื่องหมายมอก
นี
นี่ นี่ครับ
่
ย้ำเลยฮะ เพราะว่าเครื่องหิ้วเยอะ แล้วเครื่องหิ้วก็จะไม่เป็นภาษาจีน
ฮะ
นะครับ แล้วก็ไม่มีใบรับประกัน
ใช่ครับ
นี่ของแท้ต้องมีใบรับประกัน
ซึ่งนะครับก็คือของ Edifier โรงงานเขาเนี่ยเขาทำขายในหลายประเทศหลายทวีปเกรดสินค้าก็ต่างออกไป
ฮะ ครับผม
เกรดที่ขายภายในประเทศที่เป็นภาษาจีนก็อาจจะราคาลดหลั่นกันไป
อ่า
แต่อันนี้เป็นเกรดส่งออกนะฮะคือนำเข้าอย่างถูกกฎหมายนะฮะคือมีเครื่องหมาย
ครับผม
มอกนะครับแล้วก็บริษัทนำเข้าชัดเจนนะครับตรงนี้
ฮะ อ่า
นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือใบรับประกัน
นี่ครับ
นี่รับประกันสองปีต้องมีใบรับประกันนะครับแบรนด์ต้องมีใบรับประกันสำคัญมากนะครับ
อืม
ตัวนี้สำหรับท่านที่อยากรู้สเปคของเขาความสูงความกว้างเท่าไหร่เพื่อจะวางที่โต๊ะนะฮะ
ครับผม
เขามีมาให้ข้างกล่องนะฮะความสูงอ่า
อ่า
ยี่สิบห้าจุดสี่ เซน
ครับผม
น้อยกว่าฟุตนิดนึงนะ
ครับ
กว้างหน้ากว้างนะฮะ สิบห้าจุดสี่ เซน
ครับผม
แล้วก็ลึกไปด้านหลังนะฮะ ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ เซน
ครับผม
ซึ่งตัวนี้นะฮะเขาออกแบบดีไซน์มาให้เป็นแบบหน้าเอียงประมาณสิบห้าองศา
ครับ เพื่อให้ stage ของ sound ของเสียงมันกว้าง
ให้มันเล็งมาที่ใบหูของคุณนั่นแหละ
ใช่ครับ ให้มันเล็งมาที่ใบหูของคุณนั่นแหละ
ฮะซึ่งมันก็จะได้มิติฟังเพลงที่ดีที่สุดนะฮะนี่โดยที่ไม่ต้องใช้ขาตั้ง
อ่า ครับผม
อ่ะตัวเป็นแบบ bookshelf นะคือวางบนโต๊ะแล้วก็ไม่ต้องเอียงหน้าขึ้นพูดง่ายๆ
ครับ
คือหน้ามันเอียงให้อยู่แล้ว
ฮะ
นะครับทีนี้เรามาดูของที่ให้มาเลยดีกว่าพี่ช้างว่ามีอะไรบ้างเพราะว่าสเปคนี้เราอีกที่หนึ่งแล้วกัน
ครับ
นะครับสเปคตัวนี้นะคือเป็น Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ aptX HD
ห้าจุดศูนย์ ครับผมฮะ
รองรับ bitrate ได้ถึง ยี่สิบสี่ บิตนะฮะ
อื
อยู่ที่ท่านว่าจะหาเสียงดีแค่ไหนมาเล่นกับมัน
ม ครับผม
นะครับแต่ถ้า YouTube นี่ไม่ถึงนะฮะต้องเป็นเพลงที่
อ่า
record ไว้ในโทรศัพท์
ครับผม
ที่เป็นไฟล์เพลงดีๆ
ฮะ
อ่านะฮะก็เป็นว่าจะเป็นระดับ FLAC ไฟล์
ครับ
อะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับก็คือเป็นลำโพงสองทางนะครับก็คือมี Silk dome tweeter ขนาด สิบเก้า มิล
ครับผม
แล้วก็ Woofer ขนาด สี่ นิ้วนะครับตัวนี้ตอบสนองความถี่ความถี่ต่ำก็ทำได้ดีถึงไม่มี
อ่า
sub ในพี่ช้าง
ครับ
ทำได้ความถี่ต่ำที่ ห้าสิบสอง เฮิรตซ์
แต่ก็ไม่ต้องห่วงฮะ ท่านที่ชอบเบสก็มี
นะ
Sub-Out ให้อยู่แล้วตอนนี้
ใช่ครับความถี่
ช่องเชื่อมต่อด้านหลังพีเตอร์บอกไปแล้วใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวให้ดูตัวจริงเดี๋ยวอธิบายไปด้วย
อ่า ครับผม
นะครับซึ่งตัวนี้อุปกรณ์ได้ให้มานะฮะ
นะฮะ นะฮะ
อุปกรณ์ได้ให้มานะครับตัวนี้ก็จะมีรีโมทคอนโทรลสวยงามนะพี่ช้าง
รีโมทคอนโทรลนะฮะ
นี่เลยครับ
นี่ฮะ
ตัวนี้ไม่มี optical นะฮะสายแถมมาก็จะเป็นสาย สามจุดห้า to อาร์ ซี แล้วก็ อาร์ ซี to อาร์ ซี ฮะ
ครับผม
ให้มาอย่างละเส้นนะครับ
อ่า
ทีนี้เรามาดูสินค้าตัวจริงกันดีกว่า
ครับผม
นะฮะนี่เลย
นี่ฮะ
นี่กลางไหมครับพี่ช้าง นี่เลยความสวยงาม โอ้โห สีเข้มขึงขังมากเลย ทีนี้เรามาเกริ่นถึงที่ผมพูดถึง bi-amp พี่ช้าง
ครับผม
ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวให้ให้ดูเดี๋ยวให้ดูนะฮะ
นี่ฮะ
ตัวนี้ อาร์ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เดี๋ยวผมถอดกิวให้ดู นี่เลยสวยงามนะกิวก็มีการหักมุมด้วยสวยนะครับ
ใช่นะครับ
ตัวนี้อ่ามาใกล้ๆนะครับ
ฮะ
ตัวนี้เป็นข้างขวานะฮะ
อืม
ก็เป็นแบบ bass reflex
ฮะ
เป็นแบบท่อเบสออกด้านหน้านะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น Woofer ขนาด สี่ นิ้วขอบ rubber นะครับ
ครับผม
แล้วก็กรวยเป็นกรวยกระดาษ
ครับผม
ให้เสียงกลางหวานๆเลยฮะตัวนี้นะครับ
อ่า
แล้วก็ตัวนี้ Silk dome tweeter ขนาด สิบเก้า มิลส่วนตัวนี้คือเป็นช่องรับสัญญาณรีโมทคอนโทรลแล้วก็ไฟ
ครับ
indicator
ครับ
นะครับ ส่วนด้านข้างเหมือนเดิมเลยฮะ คงไว้ซึ่งเอกลักษณ์สามารถปรับทุ้มแหลมได้ แล้วก็ตรงนี้ volume
อ่า
ปรับ volume แล้วถ้ากดก็เลือก Input ได้ แทนที่จะเลือกจากรีโมทสามารถเลือกได้ที่ตัวด้วย
ครับผม
นะครับ Input ที่เป็น Bluetooth จะเป็นสีน้ำเงิน
อ่า
ถ้าเป็นตัวอื่นก็เป็นสีเขียว
ครับผม
นะฮะ แล้วทีนี้ที่อยากให้ดูคือด้านหลังเลยพี่ช้าง
นี่ นี่ครับ
นี่เลย ตรงนี้เด่นๆหน่อยแล้วก็จะเห็นเด่นแล้วก็คือตัวนี้ อาร์ ซี เอ Input สองคู่นะฮะ
ครับสองคู่ครับผม
อาร์ ซี เอหนึ่ง สอง นะครับผม แล้วก็ตัวนี้ช่องสำหรับเสียบไปอีก channel หนึ่งข้างซ้ายนะฮะ เสียบข้างซ้าย ซึ่งสายที่ให้มาเป็นสายลำโพงเฉพาะเลยนะครับช้าง
ฮะ
ยาว ห้า เมตรนะครับ แล้วก็เป็น connector ของเขาเลย
อืม
ตรงนี้จะมีสี่ สี่ สี่เส้น สายสี่เส้น
สี่เส้น
อ่า เห็น pin สี่อันไหม
เป็นสายสี่เส้นนะครับ
ซึ่งตัวนี้ก็คือ สี่ เส้น เพราะว่าลำโพงฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็คือจะมี tweeter กับ woofer
ครับ
แยกเส้นกันนะฮะ ตัวนี้ก็คือพูดง่ายคือเป็น
ฮะ
bi-amp ที่ค่าดีที่ว่าเสียงกลางต่ำ เป็นแอมภาคขยายภาคหนึ่งกลางสูงอีกข้างหนึ่ง
ครับ
กลางต่ำก็หา woofer กลางสูงหา tweeter
ใช่ครับ
นะฮะ เสียงต่ำจากตรงนั้นแหละ
ซึ่งมันก็จะทำให้ balance เสียงออกมาได้ดีนั่นเอง
ใช่ คือถ้าเหมือนเราแบกของอ่ะ
ครับ
แบกคนเดียวมันหนักไหมฮะ
ฮะ
ถ้าช่วยกันแบกมันก็จะทำหน้าที่ตัวเองได้ดีขึ้น
ก็คนเดียวดีกว่านะไม่มีตังค์จ้างสองคน
ภาคขยายคนกลาง นะ เอาละฮะ
จ้างคนเดียวพอ
<laughs> เป็นงั้นไป
อ่า นี่อธิบายให้ฟังครับ เพราะว่าก็ตัวนี้จริงๆแล้วส่วนตัวผมฟังมาแล้ว
นะฮะ ครับ
คุณภาพเสียงเนี่ยดีกว่ารุ่นเก่าพีเตอร์
ใช่ครับ เพราะว่าที่บอกไปคือ aptX HD Bluetooth เวอร์ชัน
ใช่
ห้าจุดศูนย์
ถูกต้อง
นะฮะ
นะครับ
แล้วก็ตัวนี้ตัวเก่ารู้สึกเป็น Bluetooth สี่ นะฮะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่สี่จุดสอง ด้วย
อันนี้เนี่ยตัวใหม่นี่ ห้าจุดศูนย์ มาพร้อม เอ่อ QUALCOMM ด้วย
ครับผม aptX HD ด้วย
นะครับ ใช่
นะฮะ ส่วนตัวนี้นี่เลยที่บอกไว้ Sub Out นะฮะ เขามีสายสัญญาณแถมมาให้นะฮะ ก็เสียบเป็นแบบ สามจุดห้า to อาร์ ซี อ่ะ แกะ แกะซะหน่อย นี่เลย เสียบว่าจะใช้ยังไง สายที่แถมให้มันไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มนะฮะ
นี่ครับ
นี่ สามจุดห้า to อาร์ ซี ส่วนมาก Input ของ Subwoofer จะเป็น อาร์ ซี
ครับ
แต่ Output Sub Out ของตัวนี้เป็น สามจุดห้า ก็เสียบเข้าไปเงี้ย
อ่าก็เสียบเข้าไปเลย
อันนี้ก็เข้า Input ของ Subwoofer Active Subwoofer ได้เลย
ใช่
นะครับ ตัวนี้สวิตช์ปิดเปิดฮะ นี่เลยแค่นี้เอง ส่วนอีกข้างหนึ่งก็เป็นแค่ Passive นะฮะ ให้ดูด้านหลัง
นี่
ก็แค่นี้เอง ส่วนการเสียบสายลำโพงนะครับ ก็เสียบเข้าไปได้เลยนะเขาจะมีรูป ครึ่งวงกลม
กันโง่ครับเขาใช้กันโง่นี่ภาษาทางภาษาทางวิศวกรรมคือเหมือนเป็นงาน assembly ครับ
โพคายุเกะ
งานเสียบอ่ะอ่า
พอญี่ปุ่นอะโพคายุเกะสักอย่างนะ
ใช่ครับคือคือการผิดพลาดนั่นแหละแต่เรียกง่ายๆว่ากันโง่คือหมายว่าจะมีร่องเฉพาะคือถ้าถ้าถ้าไม่ตรงร่องเขาก็ไม่เข้า
อันนี้คือ ใช่เขาให้ ใช่ อย่าฝืนนะ
ใช่ครับ
หักนะครับนี่เลยเขาจะมีช่องให้
ได้ครับนะฮะ
ตัวนี้ก็เสียบฝั่งนี้ก็เสียบนี้ อีกข้างหนึ่งก็คือข้างในใส่ข้างไหนก็ได้นะ
ครับผม
ไม่มีทิศทางสัญญาณเหมือนสาย high-end นะฮะ
อ่านะฮะ
อาจจะฝั่งนี้เสียบฝั่งไหนก็ได้นะครับ
ครับผม
นี่เลยประมาณนี้
อ่า ใช่นะครับนี่คือตัวใหม่ล่าสุดเลยฮะที่เป็น
ครับ
generation ที่ต่อจาก อาร์ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ซึ่ง อาร์ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บี ที เนี่ยได้รับความนิยมสูงมากครับของ Edifier
ใช่ครับ
นะครับและปัจจุบันมีตัวใหม่มาแล้วแน่นอนก็คืออัปเกรดในเรื่องของอตัวแอมในการขับที่เป็นแบบ bi-amp นะครับ
ครับผม ฮะ
แล้วก็เป็น Bluetooth ห้าจุดศูนย์
ครับ
มีช่อง Sub-Out นะครับแล้วก็เทคโนโลยีตัวใหม่ที่ใส่เข้าไปในเรื่องของ
ฮะ
chipset ด้วยนะครับ
ถูกต้องครับพี่ช้าง
แล้วก็ที่สำคัญราคา เท่าเดิมฮะ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบบาท
พันเก้าร้อยเก้าสิบบาท รับประกันสองปี
สองปีราคาเท่ากับตัวแรกเลย
ครับผม
นะครับนะฮะนี่ก็แน่นอนสำหรับท่านที่กำลังมองหาลำโพง bookshelf สองจุดศูนย์ สำหรับเอาไว้ฟังเพลงดูหนังนะครับหรือว่าเชื่อมต่อกับเครื่องเล่นต่างๆทั้ง คอมพิวเตอร์ด้วย
ครับผม
นะครับตัวนี้มาแล้วครับสำหรับ Edifier R หนึ่งพันเจ็ดร้อย บี ที เอส
ฮะ
เดี๋ยวจะมาลองฟังเสียงกันดูหน่อยพีเตอร์
ครับผม
ครับผมสักครู่นะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองฟังกันดูครับพีเตอร์
อ่ะ ครับผม
ครับผม
A few old records in my ripped up jeans to match my heart in this tragedy. Holding on to any part of me that was once connected. Maybe I'll meet another and feel some sparks. Forget about you when we're in the dark. All I have was made for your heart. Now I've got nothing. Come on, baby, why'd you have to break my heart? So much time we'd gotten so far. Now where am I supposed to start with this?
Hand me down, love, when I still feel you in every single
นี่นี่ฮะ
หวานหวาน
ความแตกต่างครับจากเทียบกันระหว่างรุ่นใหม่เจนใหม่กับตัวเก่า ความละเมียดละไมความพลิ้วไหวของเสียงความใสนี่ทำได้ดีมากขึ้นกว่าเดิมฮะ
ใช่ครับตัวเก่าถ้าผมฟังนะพี่ช้าง
มันจะขุ่นกว่านี้
ทวิตเตอร์มันจะไว
อ่า
แหลมมันคืออาจจะค่อนข้างจะสูงไปหน่อย
ใช่ แต่ตัวนี้นี่
ตัวนี้มันมันใส
มันใสครับ
มันใสฮะ
นี่ฮะคือสิ่งที่ Edifier ปรับปรุงหรือพัฒนาขึ้น
ครับผม
นะครับที่ใส่เข้าไปในตัวของ อาร์ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บี ที เอส
S
นะครับก็ต้องบอกว่าท่านที่ชื่นชอบนะครับ
อ่ะ
นักฟังเพลงนะผมว่า
ครับ
ต้องชื่นชอบลำโพงคู่นี้แน่นอน
มาพร้อมด้วยเทคโนโลยีและที่สำคัญราคา
ใช่ครับเพียง
สี่พันสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ
สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบบาท
บาทรับประกันสอง
รับประกัน
ปี
ใช่ครับนะฮะ
บอกว่าตอนนี้เทคโนโลยีก็คือแบบ
อ่า มัน
อยู่ที่ว่าใครจะห่วงของไม่ห่วงของ
ใช่นะครับ
ซึ่งตัวนี้บอกเลยแบรนด์นี้ โอ้โหพี่ช้างไม่ผิดหวังฮะบอกเลย
ไม่ผิดหวังครับ รับประกันสอง
ครับผม
ปีด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็ เอ่อ ราคาก็สบายกระเป๋าด้วย
ครับผม
นะครับ ยิ่งช่วงนี้เนี่ยเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยนะฮะ ก็สำหรับท่านที่อยากมองหาลำโพงราคาไม่แรง Edifier เป็นแบรนด์หนึ่งครับที่มาตอบสนองเรื่องของราคา
ครับ
นะครับ ไม่ต้องแรงแต่ว่าให้คุณภาพที่ดี
ครับผม
นะครับ โดยเฉพาะตัว อาร์ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บี ที เอส ตัวนี้เนี่ยนะครับ
ดูดีไซน์ก่อนฮะ
ความใช่ครับ ความสวยนะ
สวย
แล้วก็เรื่องของคุณภาพเสียงนั้นทำได้ดีกว่ารุ่นก่อนเยอะเลยนะครับ
ครับผม
ให้ผมชอบในเรื่องของความใส คือตัวใหม่นี่ใสมากขึ้น
ครับ
แล้วก็อย่างที่พีเตอร์บอกคือ อ่า tweeter ไม่ ไม่เร็วเหมือนแต่ก่อนแล้ว
ใช่
นะ คือพูดง่ายเสียงจะนวลขึ้นพลิ้วขึ้น
คือเสียงแหลมกับเสียงใสต้องแยกให้ออกฮะ
ใช่ครับ
ถ้าแหลมคือมันรำคาญบาดหู
อ่าใช่
ถ้าใสเคลียร์
มันจะสว่าง
เหมือนหางเสียงเพราะๆนะฮะ
ซึ่งความใสเนี่ย เวลามันใสปุ๊บเนี่ย เวลาฟังนานๆมันไม่เบื่อครับ
ถูกต้องฮะคือมันไม่ล้าหู
อ่า ใช่ เหมาะสำหรับร้านกาแฟร้านอาหารหรือเอาไปตั้งในที่ทำงานห้องนอนนะ หรือว่าห้องโถงในบ้านเปิดเพลงคลอฟังสบายๆ
ครับผม
ในราคาที่ไม่ต้องแรงมากเพียง สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็รับประกันถึง สอง ปีด้วย
ครับผม
แวะเข้ามาฟังที่ช็อปเราได้พี่เตอร์
ช็อปเราอยู่หมู่บ้านอมรินทร์นิเวศ
ใช่ครับ
หลักสี่บางเขน
มีสาขาเดียว
มีที่เดียว
นะครับ แล้วก็มาไม่ถูกก็เปิด Google Map พิมพ์ AppAccThai ได้
ครับผม
หรือท่านจะมารถไฟฟ้าก็ได้ตอนนี้
มีรถไฟฟ้าสายสีเขียวนะที่เสร็จแล้ว
ใช่ครับ
ถ้าอนาคตถ้าอีกเส้นหนึ่งคือสายสีชมพู
อ่า
อ่าสองสายเลย
ใช่ครับนะฮะ
นะ
หรือมาไม่ถูกก็สอบถามโทรมาที่เบอร์โทรมือถือของร้านก็ได้
ครับผม
นะครับ ก็ เอ่อ อยากให้ท่านเข้ามาฟังตัวจริงถ้ามีเวลา
ครับ
นะครับ แล้วเชื่อว่าท่านต้องชอบแน่กับราคาด้วยนะครับ
ครับผม
นะฮะ มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมฮะ
ยังไงก็ฝากรุ่นใหม่ด้วยแล้วกัน
ใช่นะครับ
นะฮะมีสินค้ามาพร้อมจำหน่ายแล้วนะ
พร้อมจำหน่ายแล้วครับ จะส่งทั่วประเทศครับผม
ครับผมมีทั้ง ถ้าในกรุงเทพ Messenger
ครับ
หรือว่าต่างจังหวัดก็มีทั้งโอนเงินเข้ามาแล้วก็จะส่งให้หรือว่าเก็บปลายทางก็ได้แล้วแต่ท่านสะดวก
ใช่ครับ แล้วก็สั่งซื้อสินค้าที่ AppAccThai ไม่ต้องกังวลครับสินค้าของแท้
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีรับประกันให้ แล้วก็ บริการหลังการขายสบายใจได้
ใช่ครับซึ่งเราก็ให้บริการมาเกือบสิบปีนะพี่ช้าง
ใช่ครับนะฮะก็ยัง
อยู่ในแวดวงเครื่องเสียงที่ว่าบริการลูกค้าอยู่นะฮะ
ใช่ครับ ก็จะยังอยู่บนเส้นทางนี้ต่อไป
ยังไงก็
นะเพื่อให้บริการทุกๆท่านด้วย
ครับยังไงก็ขอบคุณลูกค้าซึ่งลูกค้าประจำในรุ่นใหม่มาบอกว่าตัวนี้ไปแล้ว
ใช่
นะรุ่นนี้มีไปแล้วด้วยนะฮะ
ครับผมนะฮะ ครับผมวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณที่ติดตามชมการรีวิวของเรา
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ